เครื่องนะครับ มันจะมีปุ่ม control อยู่สามปุ่ม ปุ่มแรกก็คือเป็น timer ตั้งเวลานะครับ ได้ร้อยยี่สิบนาทีนะครับ ส่วนปุ่มตรงกลางก็คือ ปุ่มเป็นปุ่ม dimmer ปรับความเร็วของพัดลมนะครับผม ส่วนปุ่มขวามือสุดก็คือปุ่มตั้งอุณหภูมิครับ ได้ตั้งได้สามร้อยองศานะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test เครื่องเลยครับ อันดับแรกก็คือตั้งเวลาก่อนนะครับ ตั้งเวลาก่อนตัวนี้หมุนประมาณยี่สิบนาที ครับ จะมีไฟตัวนี้โชว์ขึ้นนะครับ โชว์เวลาครับผม ส่วนตัวนี้อ่าปรับพัดลมเราก็ปรับไปเลยตามความต้องการของเราครับ นี่ผมลองปรับไปที่สุดนะครับเร่งสุด ส่วนตัวนี้ตัวตั้งอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวผมลอง test ที่ห้าสิบโอเค ไฟตัวนี้จะโชว์ขึ้นนะครับ พอไฟตัวนี้ดับก็คือแสดงว่าอุณหภูมิถึงห้าสิบองศาแล้วครับผม ครับ พอเวลาอุณหภูมิ ต่ำกว่าห้าสิบองศาตัวนี้จะติดขึ้นมาอีกรอบครับผม การใช้งานหลักๆก็มีอยู่คร่าวๆประมาณนี้ครับ
สำหรับคลิปการใช้งานเครื่องก็มีประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆในครั้งต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ